เขาเป็นใครในส่วนของที่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะ
เมื่อเที่ยงวันพุธที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ร้านอาหารนาริยาไทยในฮอลลีวูดนครลอสแอนเจลิส
Palmy เนี่ยจริงๆแล้วชื่อจริงของเธอก็คืออีฟปานเจ
จัดให้มีงานแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนไทยท้องถิ่น
ริญก็จะเป็นพี่แพมเนี่ยก็เป็น
ถึงการจัดคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องสาวแนวพ็อปร็อก
นะครับ ใน LA และ
ค่ายแกรมมี่ที่โด่งดัง อีฟ ปานเจริญ หรือเป็นที่รู้จักกันดีว่า Palmy โดยโปรโมเตอร์สองค่ายใหญ่
เกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้ก่อนนะครับ
ได้แก่ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ คุณวิลลี่
ส่วน
วัฒนวงศ์คีรี และอาร์ชแองเจิล
ตั๋ว
ช่วงจังหวะที่ผ่านมา timing มันไม่ตรงกันแล้วก็
เอนเตอร์เทนเมนต์ คุณกฤตานนท์ชุมขุน คอนเสิร์ตคิดถึงมาก Palmy Live Concert in USA 2013 จัดให้มีการแสดงที่นครนิวยอร์กในวันที่
อะไรหลาย ๆอย่างที่
23 มีนาคม และนครลอสแอนเจลิสในวันที่ 27 มีนาคมนี้
สำหรับรายละเอียดการจัดงานครั้งนี้จะมีจัดขึ้นที่อวาลอนวันที่ 27 เดือนมีนานะครับ ประตูน่าจะเปิดประมาณ 3 ทุ่ม นะครับ แล้วก็ การแสดงน่าจะเริ่มจริงๆที่ Palmy น่าจะเริ่มประมาณ 5 ทุ่มนะครับ นี่คือเวลาโดยประมาณอาจจะ late กว่านี้นิดหน่อยนะครับผม ตั๋ว เราจะขายในราคา 65 เหรียญนะครับตอนนี้นะครับ 65 เหรียญ แต่ถ้าไปซื้อหน้างานจะ 75 เหรียญนะครับ เพราะว่าทางสถานที่อวาลอนก็จะชาร์จค่า Box Office ของเขานะครับ แล้วก็ สำหรับว่า งานนี้เราสามารถหาซื้อตั๋วได้ตามร้านอาหารหลายแห่งมากเลยนะครับใน LA แล้วก็แถบ Orange County นะครับ ส่วน ที่ร้านอาหารที่ LA นะครับ ก็จะมีที่ร้านติดลม นะครับ แล้วก็ร้านดาราบา แล้วก็ เรายังหาซื้อได้ที่สยามบุ๊กสโตร์แล้วก็ร้านดอกหญ้านะครับ ซึ่ง ร้านดอกหญ้าทุกคนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ส่วนทางแถบ Orange County เราหาซื้อได้ที่ร้านไทยออคิด นะครับ ติดต่อคุณนิกที่ร้านไทยออคิดอยู่เมืองเบลฟลาเวอร์ นะฮะ แล้วเราก็ยังจะมี agent ขายอยู่ทั่ว รอบๆไปนะฮะ และ agent ก็คงจะประกาศกันเองว่าจะมีใครบ้างนะครับ ส่วน ถ้าจะซื้อตั๋วทางผมเลยก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับที่ทางเราผู้จัดนะฮะที่กับน้องแพมซึ่งสามารถซื้อตั๋วได้มีตั๋ว เยอะแยะ ส่วนตั๋ว VIP นะครับ ตั๋ว VIP ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 10 ใบนะฮะขายหมดแล้วเหลืออยู่แค่ 10 ใบเพิ่งเริ่มก็คนจองกันหมดแล้วนะครับ ตั๋ว VIP นี่เราจะตั้งจัดเป็นโต๊ะนะฮะ โต๊ะ 10 คนจะราคา 2,000 เหรียญตอนนี้เหลืออยู่แค่โต๊ะเดียวนะครับ ราคา 2,000 เหรียญที่จะแถมเหล้าให้ 1 ขวดนะครับ แล้วก็มิกเซอร์ นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ เข้ามาดูได้ 10 คนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับ Palmy ในส่วนของนิวยอร์กซิตี้นะครับ ก็จะเล่นที่แสดงทำการแสดงที่เออร์วินพลาซ่านะครับ ประตูเปิด 5 ทุ่ม 59 ก็เปิดประมาณเที่ยงคืนนะครับ ยังไงก็ ซื้อบัตรได้ที่ 421 4022 หรือเข้าเว็บไซต์ของ livenation.com นะครับฮะแล้วเจอกันนะครับ